สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์และสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับในเทรดนี้เราจะมาว่ากันถึงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในฤดูกาลใหม่ล่าสุดที่กำลังจะประจันบานกันในค่ำคืนวันนี้นะครับโอ้คราวนี้แชมเปี้ยนลีกนะเตะกันวันอังคารพุธแล้วก็พฤหัสบดีเลยนะซัดกันให้มั่วเลยครับเกิดมาเพื่อฆ่าซุปเปอร์ลีกโดยตรงเต็มตีนเตี่ยนะครับสำหรับในการแข่งขันปีนี้ได้ฤกษ์คืนวันนี้นะครับก็จากนี้ไป จะไม่มีการแบ่งกลุ่มกันอีกต่อไปแล้วนะครับจะเป็นการเล่นแบบระบบลีกทั้งหมดเนี่ยมีทั้งสิ้น สามสิบหก ทีมซึ่งแต่ละทีมนั้นจะปรากฏลงสนามทั้งสิ้น แปด เกมเท่ากันแบ่งเป็นเกมเหย้า สี่ นัดเกมเยือนอีก สี่ นัดเพราะฉะนั้นปีนี้ทำงานหนักกันหมดทั้งนักฟุตบอลเองนะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมสตาฟโค้ชคนซักเสื้อผ้านู่นนั่นนี่เนื่องจากว่า ต้องไปสเกลเนี่ยจากเดิมก็คือแบ่งกลุ่มเนี่ยมันหกนัด หกนัดเนี่ยเจอแค่สามทีมถูกไหมฮะสามทีมเหย้าเยือนแต่ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นแปดทีมที่ไม่ซ้ำหน้าเพราะนั้นโอ้โหหนักจริงนะฮะ เอ่อ ยู ซี แอล ครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปครับเตะอังคารพุธและพฤหัสจะแบ่งกันลงตัวก็คือคืนละหกคู่น้อยลงนะจากเดิมเนี่ยคืนหนึ่งก็จะแปดถูกไหมฮะครั้งนี้จะเป็นหกคู่ สัปดาห์นี้เริ่มต้นนะฮะช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเอาสองคู่ก่อนก็คือยังบอยจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะเจอกับแอสตันวิลล่าของอังกฤษที่กลับมาลงเล่น ยู ซี แอล อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเพิ่งสูญเสียหนึ่งในนักฟุตบอลชุดประวัติศาสตร์ที่เป็นแชมป์หนึ่งสมัยนั่นก็คือแกรี่ชอนะครับซึ่งเสียชีวิตไปนะครับและอีกคู่นึงคือยูเวนตุสตูรินจากอิตาลีนะฮะจะเจอกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนจากเนเธอร์แลนด์จากนั้นในเวลาตีสอง ก็จะมีรีแมตช์นัดชิง ปี สองพันห้า และ สองพันเจ็ด เดี๋ยวเราจะยกคู่นี้มาพูดคุยกันนะครับนั่นก็คือ เอ ซี มิลานครับปีศาจแดงดำแห่งอิตาลีจะเล่นในซานซิโร่นะครับเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็มีบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนีนะครับเจอกับดินาโมซาเกร็บจากโครเอเชียมีเรอัลมาดริดนะครับจากสเปนนั้นจะพบกับฟาวเอฟเบสตุตการ์ดจากเยอรมนีแล้วก็ปิดท้ายคู่หนึ่งครับก็คือ Sporting Lisbon จากโปรตุเกสเจอกับลิวจากฝรั่งเศส กฎกติกาในการแข่งขันบอล ยู ซี แอล ในครั้งนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าจะต้องเล่น แปด นัดนะครับใช้เวลา แปด match day เนี่ยตั้งแต่วันนี้ สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงเกมสุดท้ายนะฮะ ยี่สิบเก้า มกราคมในปีหน้าครับ สองพันยี่สิบห้า ทีมที่จบอันดับ หนึ่งถึงแปด เนี่ยจะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับทันทีนะฮะแล้วก็ เก้าถึงสิบสี่ เนี่ยต้องเพลย์ออฟเหย้าเยือน เพื่อหาอีก แปด เข้ารอบต่อไปนะครับทีมที่จบอันดับที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ตกรอบไปเลยไม่ต้องไปเล่นยูโรปาลีกแบบเดิมนะครับ ทีนี้เรามาว่ากันถึงลิเวอร์พูล นะก็เหมือนกับเคสตามหงลงสนามที่ใครติดตามที่นี่นะครับอาร์เน สลอตเองนั้นได้ พลาดท่าพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกไปแล้วในการคุมทัพลิเวอร์พูลต่อจากเยอร์เกนคล็อปนะครับเขาให้สัมภาษณ์ที่อิตาลีนะครับบอกว่าจะโทษเรื่องการไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นหรือว่า rotation เนี่ยมันคงไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะครับ คือการพ่ายแพ้ในเกมแรกให้กับ Nottingham Forest เนี่ยถ้าจะโทษเรื่องการไม่เปลี่ยนทีมเนี่ยมันง่ายเกินไปเขาบอกว่า ผมคิดว่าเกมเนี่ย ในนัดนี้ที่ซานซิโร่มันจะแตกต่างจากวันเสาร์โดยสิ้นเชิงนะครับ หากคุณเสียแต้มให้กับ Nottingham Forest ในบ้านแสดงว่ามีบางอย่างผิดปกตินะครับ เขาก็ยกตัวอย่างตอนที่เขาเคยคุมเฟนอร์ดครับเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้หมุนเวียนนักเตะมากนักมันง่ายเกินไปที่จะโยนความพ่ายแพ้ให้กับการหมุนเวียนนักฟุตบอลนักเตะหลายคนไม่สามารถกลับสู่ระดับปกติของพวกเขาได้มากกว่านะครับจริงๆแล้วมันก็ฟุตบอลเนเธอร์แลนด์กับฟุตบอลอังกฤษคนละเรื่องอยู่แล้วนะครับ สล็อตก็บอกต่อนะครับบอกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสไตล์การเล่นของฝั่งตรงข้ามด้วยที่ทำให้เราเนี่ยยากลำบากนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมก็มีความสุขกับโดมินิกโซโบสไลน์นะเห็นหลายคนบ่นเหลือเกินนะครับแกขับรถผ่านถนนเอเชียแล้วแกก็บอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย ตัวของโซโบสไลน์เนี่ยดีอยู่แล้ว แต่ว่าผมอยากให้เขาเนี่ยมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทั้งการแอสซิสต์กับยิงประตู แก <laughs> ก็บอกงั้นกูพูดตรงๆอ่ะบอกช่วยยิงหน่อยหรือไม่จ่ายก็ได้นะครับ ประเด็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์สล็อตบอกว่าไอ้เกมล่าสุดเนี่ยที่ต้องเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่หกสิบก็เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการไปเล่นทีมชาติกับอาร์เจนตินา แล้วก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะเขาคิดว่าในเกมที่มิลานเนี่ยหกสิบนาทีได้เล่นแน่ส่วนจะเก้าสิบหรือเปล่าเนี่ยนะครับตัวเขาจะเป็นคนตัดสินนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกถามว่าแล้วในกรณีของเอนริโกเคียซ่าล่ะครับผมคิดว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับแกบอกเพื่อเล่นเหรอ <laughs> มาล้อเลียนเสียงแกก็บอกว่า เป็นครั้งแรกด้วยที่เคียซ่าเนี่ย ถูกใส่ชื่ออยู่ในทีม ก็ได้แต่หวังว่า คิดว่าน่าจะมีส่วนร่วมแต่ความพร้อมตอนนี้เนี่ยเล่นทั้ง สองสาม นาทีก็ถือโอเคแล้วนะ <laughs> นี่แกก็ว่าอย่างนั้นนะครับ โฉมใหม่ในครั้งนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะไปเยือนเอซีมิลานนะครับว่ากันถึงลิเวอร์พูลซึ่งซึ่งเพิ่งประหลอดแตกมาจากการพ่ายแพ้ฟอเรสต์เนี่ย จุดเดียวที่เป็นปัญหานั่นก็คืออาการบาดเจ็บของฮาเวียร์เลียตนะฮะแล้วก็ลิเวอร์พูลก็แน่นอนต้องต้องโฟกัสคว้าชัยให้ได้ลืมฝันร้ายอย่างน้อยต้องเสมอนะครับเกมนี้หลายคนยังมองว่าเอ๊ะมันจะต้องปรับทีมอีกขนาดไหนนะครับแต่ผมมองว่า สล็อตเองอาจจะไม่ได้ปรับอะไรเยอะมากเท่าไหร่นักนะครับอาจจะไม่ปรับมากเท่าไหร่นักแต่ว่าสำรองได้เคียซ่ามา ขณะที่เจ้าบ้านนะครับเอซีมิลานทีมชุดนี้คุมทัพโดยปาโลฟอนเซกา ก็เพิ่งถล่มเวเนเซียมา สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ว่ามิลานเนี่ยออกสตาร์ทปีนี้ไม่ค่อยดีนะ ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ สถิติคือ หนึ่ง สอง หนึ่ง นะฮะ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมนี้ดาวิเดคาลาเบรียยังเล่นไม่ได้นะฮะแบ็กตัวนี้ อิสมาเอล เบนาแซนะครับ มาลิกเทียวนะฮะลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดนะครับ จะเล่นในระบบ สี่ สาม สาม สำหรับ เอ ซี มิลาน เมื่อมองไปถึงผู้เล่นของมิลานแล้วนะครับ มิลานชุดนี้เนี่ย หลายคน คุ้นหูคุ้นตาและเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ ผู้รักษาประตูไมค์เมยองนะครับเป็นด่านสุดท้าย กองหลังนี่เคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกสองคนเลยครับแอม a ซอนรอยัลนะครับฟิคาโยโทโมรีนะครับ แล้วก็คู่นี้สองคนนะครับแล้วก็อีกสองคนก็คือสตาฮิยาพาฟโรวิชแล้วก็เตโอแอนโนเดสเตโอนี่ตัวสำคัญในการขึ้นบอลด้านข้างซ้ายนะครับ มิดฟิลด์ทียานี่ไรเดอร์สนะครับตัวทีมชาติเนเธอร์แลนด์เล่นร่วมกับยูซุฟโฟฟาน่าแล้วก็อดีตนักฟุตบอลของเชลซีนะครับรูเบนลอฟตัสชีกแนวรุกก็อดีตเชลซีสองคนเลยนั่นก็คือคริสเตียนพูลิซิตแล้วก็แทมมี่เอบราแฮม แล้วก็อีกคนหนึ่งจับตามองทางซ้ายครับก็คือราฟาเอลเลอาซึ่งมิลานน่ากลัวทางซ้ายนี่แหละครับเพราะว่ามีทั้งเตโอแล้วก็เลอานะครับสองคนส่วนลิเวอร์พูลถ้าไม่ปรับทรงนี้ก็น่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์เป็นด่านสุดท้ายนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลอิบราฮิมาโกนาเต้เฟอร์จิลฟันไดแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สัน มิดฟิลด์ไรอันกาเวนแบสนะครับอเล็กซิสแมคลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซโบสไลส่วนข้างหน้าเนี่ยหลุยส์ดิอาสดิโอโกโชตาแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาจะเป็นชุดนี้หรือเปล่า จะยังไงหรือไม่ สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลไม่ควรจะพลาดในนัดแรกนะครับเกมนี้จริงๆแล้วถือว่า ถ้าในอุดมคติของหลายท่านเนี่ยคงจะจดจำนัดชิงชนะเลิศเป็นอย่างดีนะฮะสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ทั้งสองทีมเจอกัน ไอปี สองพันห้า เนี่ยเป็นที่จดจำโลกไม่ลืมอยู่แล้วนะครับ เช่นเดียวกับปี สองพันเจ็ด ผมก็จำไม่ลืมเหมือนกันนะครับปี สองพันห้า นี่ถือว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งอิสตันบูลเลยนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นปราบ มิลานได้ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็โอ้โหเตะอีกไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าคุณตามหลัง ศูนย์ สาม อ่ะคุณกลับมาตีเสมอสามเท่าแล้วพาเข้าไปลากเข้าไปซัดด้วยลูกโทษนะครับ จากนั้นปี สองพันเจ็ด นี่ก็พูดกันตรงๆนะครับเกมนัดชิงชนะเลิศที่เอเธนส์เนี่ยก็เหมือนถ้วยไปกลับไปคืนเขา <laughs> เพราะว่าไปสอยเข้ามานะครั้งนั้นโดนไอ้กุ้งนะฮะทำไปสองประตูก็คือฟิลิปโปอินซากี้และลิเวอร์พูลก็เอาคืนมาได้หนึ่งลูกจากเดอะเขาเนี่ยครับถือว่าเป็นเป็นเกมที่ สุดยอดทั้งสองนัดแต่ไม่มีอะไรจะเกินปี สองพันห้า อีกแล้วผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูล จำจนวันตายครับมันจำไม่มีลืมอยู่แล้วแล้วปีนี้กำลังจะครบรอบ ยี่สิบ ปีพอดีสำหรับมหัศจรรย์ที่อิสตันบูลนะครับจะเริ่มต้น ที่นี่กับ เอ ซี มิลานแม่อะไรจะขนาดนั้นนะฮะสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับผมว่าอย่างน้อยหนึ่งคะแนนก็โอเคแล้วนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเป็นขวัญและกำลังใจเป็นเหลี่ยมให้กับทีมงานด้วยครับและขอขอบคุณ Farmhouse และ Sing Corporation ขอบคุณครับ สองร้อย